ราดรเล็ก อ.สนิทพันธุ์ มามืดจากเมืองฮาริพุนชัยลำพูนครับจะเจอกับเกรียงไกรแก้วสำริดโกแรจูเนียร์จากกำแพงเพชรครับ
เจอกับเกรียงไกรแก้วสำริดวัย 17 ปีจากอำเภอพลานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรก็เอาชนะเทคนิคน็อกเอาเจ้ากิ่งไผ่ลูกเจ้าพ่อบ่อทองมาในยก 2 เหมือนกันครับ
เปิดเกมเข้าใส่ทันทีครับเกรียงไกรแก้วสำริดโอ้โหเจอแข้งซ้ายของภราดรเล็ก ภราดรเล็กพยายามจะตั้งกำแพงคาไว้เกรียงไกรขวางหน้าและพยายามจะตัดล่าง
พูดถึงเรื่องชั้นเชิงฝีมือครับต้องอยู่ที่ทางด้านภราดรเล็กแหละครับแต่ว่า น้ำอดน้ำทนและพลังกำปั้นของนักชกจากแก้วสำริดรายนี้ไม่ธรรมดาครับ
โอ้โหเอาละครับพยายามจะเปิดเกมเข้าใส่ตีด้วยเข่าขวาแล้วเกรียงไกรเจอเข่าขวาสวน
ครั้งที่แล้วไปไม่ถึงฝันตกรอบแรกนะครับทางด้านเจ้าเกรียงไกร ส่วนทางด้านภราดรเล็กก็เคยเป็นรองแชมป์แหละครับ
ขยับมาพยายามจะถีบซ้ายไว้ครับภราดรเล็กพยายามจะถีบซ้ายแล้ววางแข้งซ้ายโอ้ดูครับจังหวะวางแข้งซ้ายของแกนี่ทำได้ดีครับ
อะไรครับซ้ายสูงครับแล้วถีบดักเอาไว้
เกรียงไกรพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาภราดรเล็กเสียบด้วยเข่าซ้าย
ก็ประมาทกำปั้นไม่ได้ครับกำปั้นนั้นไม่มีรูครับ โดนนี่รับรองครับมาครับจับนายล็อกล่าง ตีด้วยเข่าขวาก่อนครับทางด้านภราดรเล็ก
เกรียงไกรยังเป็นฝ่ายเบียดเข้ามา ภราดรเล็กพยายามจะสลับซ้ายบ้างขวาบ้างเลยครับ
เอาละครับ กรรมการเบรกเกมเตือนภราดรเล็กแล้วครับ เนื่องจากถอยเยอะเกินไปครับ
เอาละครับขยับเข้ามาไม่หนีแล้วครับภราดรเล็กพยายามจะถีบซ้ายไว้เกรียงไกรเบียดเข้ามา เกรียงไกรล็อกล่างภราดรเล็กเหน็บด้วยเข่าขวา
คนที่ลุ้นนี่ไม่แพ้กันนั่นก็คือพ่อเลี้ยงสิงห์เมืองสิงห์สวนเงินแหละครับหรือว่าคุณอนันต์จันติ๊บครับหัวหน้าค่ายอยู่ที่มุมน้ำเงิน
โอ้โหขยับมาวางแข้งขวาแล้วล็อกในตีด้วยเข่าขวาเลยครับเกรียงไกรภราดรเล็กพยายามจะเหน็บด้วยเข่าขวาคืน ตีด้วยขวา
โอ้นี่ครับวงในก็ได้ครับเกรียงไกรพยายามจะตั้งแขนรวบแขนแล้วตีเข้ามาเอาละครับไล่จี้ต่อครับฮุกซ้ายไม่ถึงเจอซ้ายหน้าของภราดรเล็กเล่นงานเลยครับ
ขยับมาตีด้วยซ้าย ภราดรเล็กพยายามจะกดแขนไว้ครับวงใน
ครับขวาหลุดครับแต่ว่าภราดรเล็กก็สองจิตสองใจครับ
แล้วลูกถีบของแกนี่ทำได้ดีครับภราดรเล็กเกรียงไกรพยายามจะเล่นงานฐานล่าง ขยับเข้ามาพยายามจะถีบขวาเกี่ยวได้เททิ้งแล้วเสียบด้วยเข่าขวาเลยครับโอ้โห
กระชากแล้วตีซ้ำครับ กะเอาชัวร์เลยครับทางด้านภราดรเล็กเอาละครับลูกถีบ เน้นที่ลูกถีบครับถีบด้วยซ้ายจิกเข้ามาทำลายจังหวะของทางด้านเกรียงไกรครับ
เกรียงไกรขยับมาภราดรเล็กล็อกในเกรียงไกรตีด้วยขวา
ครับเหน็บเข้ามาโต้คืนเข้าไปครับ แลกดอกต่อดอกทีต่อทีแล้วครับ
ยังเป็นฝ่ายเบียดเข้าหาแล้วเกรียงไกรภราดรเล็กพยายามจะถีบซ้ายไว้ ระบบการป้องกันตัวของแกนี่ดีจริงๆครับภราดรเล็ก แล้ววางซ้ายคืนหมดยกที่หนึ่งครับ
champion มวยไทยตัดเชือก champion มวยไทยตัดเชือก
เอาละครับท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมกลับมาติดตามรับชมกันต่อครับ ในคู่ชิงแชมป์ครับในรุ่นพิกัด 63 กิโลกรัม ระหว่างทางด้านภราดรเล็ก อ.สนิทพันธ์ครับ นักชกในมุมแดงครับจากอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนกับเกรียงไกรแก้วสัมฤทธิ์จากอำเภอพลานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรครับ
แต่ที่แน่ๆนั้นแชมป์อยู่ที่ภาคเหนือแน่นอนเลยครับดูครับจังหวะวางแข้งซ้ายของภราดรเล็กเป็นมวยที่จับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีครับ เกี่ยวได้แล้วตัดล่างแล้วนี่ครับจังหวะพลิกแล้วตีด้วยเข่าขวาครับโอ้โหเนื้อเลยครับ
ชัดชัดครับเอาเลยครับแต่ว่ายังเหลือเวลาอีกเยอะครับให้แก้ตัวแก้มือกันยกที่2ครับ
ไกลขยับเข้ามาเจอซ้ายหน้าของภราดรเล็กมาแล้วครับพยายามจะเร่งต่อยหมัดแล้วครับเกรียงไกร
เอาละครับไล่ทุบแล้ววงในก็มีครับเกี่ยวล่างตีด้วยขวาครับด้านภราดรเล็ก แยกออกมาเกรียงไกรพยายามจะเดินเปิดเกมครับ นี่นะครับขวาลำตัว
พยายามจะเน้นบริเวณลำตัวเน้นเป้าใหญ่บ้างแล้วเกรียงไกรภราดรเล็กเสียบด้วยเข่าซ้ายทันที
ครับอย่าสะดุดก็แล้วกันครับคู่นี้ จับได้พยายามจะตีครับภราดรเล็กพยายามจะบิดออกมาตีด้วยซ้ายไว้ครับแล้วคานี่ครับความฉลาดครับทำได้ก็ไม่ยอมให้โต้ครับ
พยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายแล้ววงใน เกรียงไกรพยายามจะสวนด้วยเข่าซ้ายเลยครับ
นะครับโอ้โหถีบเอาไว้ครับจังหวะฝีมือของทางด้านภราดรเล็กติดเบรกให้กับทางด้านเกรียงไกรครับ
โอ้ดูครับ
3-4 ครั้งซ้อนๆครับ
จังหวะถีบของแกได้ทำได้ดีครับ
เอาแม่เริ่มตีได้แล้วครับทางด้านเกรียงไกรตีด้วยขวา
โอ้เอาเลยครับ เร่งเครื่องเลยครับเกรียงไกรโดยเฉพาะเข่าซ้ายครับ จังหวะขวางแล้วเสียบหนีได้หนีไป โอ้ดับเครื่องชนเลยครับเกรียงไกร
มาเวลานี้นาทีนี้หายใจรดต้นคอไว้ก่อนครับเกรียงไกร โอ้นี่ครับขวางหน้าเอาไว้ครับ
โอ้ไม่สนเลยครับเบียดเข้ามาปักด้วยศอกซ้ายปักด้วยศอกซ้ายแล้วเกรียงไกรภราดรเล็กพยายามจะถีบเจอหมัดขวาสวนและเสียบด้วยเข่าขวาขวางหน้าเสียบด้วยซ้ายแล้วเกรียงไกร
เอาละครับเหมือนจะจับทางได้ถูกแล้วครับทางด้านเกรียงไกรหลังจากโดนถีบติดเบรกมาหลายครั้ง ฮุกซ้ายไม่ถึงเอาละครับพยายามจะเติมด้วยขวาและขวางแทงซ้ายเจอเหลี่ยมของทางด้านภราดรเล็ก
โอ้ต่อยกับภราดรเล็กดี ท้อไม่ได้ครับดูครับแกจุกจิกไปเรื่อยเลยครับ เกรียงไกรไม่มีท้อครับเสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าซ้าย
โอ้แล้วเป็นนี่แหละครับเสียหลักล้มลงไปเองครับภราดรเล็ก
เกรียงไกรยังคงเป็นฝ่ายเบียดเข้ามาขยับเข้าไปตบด้วยฮุกซ้ายทิ้งด้วยหมัดขวาขยับทิ้งด้วยหมัดขวาอีกแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาบริเวณลำตัว
โอ้โหมาใหญ่เลยครับแม่กำปั้นแล้วมีวงในด้วยครับตอนนี้เริ่มจะแผ่วลงไปครับทางด้านภราดรเล็กมาครับเสียบเข้ามาแทงคืนเข้าไปครับภราดรเล็ก
โอ้โหเร่งเครื่องแล้วเกรียงไกรพยายามจะตัดล่าง มาทุกลูกเลยครับโอ้ย
ครับ ไกลไล่ทุบแล้วครับหมัดชุดของทางด้านนักชกจากอำเภอพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรครับ
โอ้ดราม่าอีกแล้วครับโอ้ดูครับ ถอดมาเสียบด้วยขวา และพยายามจะขวางหน้าเสียบด้วยซ้ายเลยครับเกรียงไกร
เอาครับขยับพุ่งเข้ามาเกรียงไกรพยายามจะกดแขนก่อนครับ ภราดรเล็กโดนตีด้วยขวาครับ แล้วตีซ้ำเข้ามา นี่แหละครับเหน็บเข้าไปลำตัวก็ได้ครับ
โอ้โห ระวังหมัดนี่แกมีเข่ามาเสริมเลยครับเกรียงไกรเอาละครับกดแขนได้ตีด้วยขวาหมดยกที่2ครับ
champion มวยไทยตัดเชือก
นี้ต้องยอมรับเลยครับพี่นนท์ครับว่าเป็นการวัดกันของคู่ชิงระหว่างเรื่องจังหวะฝีมือ IQ มวยกับพละกำลังครับ
แน่นอนครับโอ้โห แล้วต้องชื่นชมการทำมวยของค่ายมวยแก้วสัมฤทธิ์ของพี่ ศรีเมืองสิงห์สวนเงินครับพอเลี้ยงศรีเมืองนั้นทำมวยแข็งแรงแข็งแกร่งแพ้ชนะไม่รู้ครับถึงวินาทีนี้นี่แต่ต่อยสนุกเหลือเกินครับ
แม่คำว่าต้นๆไปก่อนนั้นเรื่องจริงครับสำหรับทางด้านมวยจังหวะฝีมือครับ อย่างทางด้านภราดรเล็กครับแต่ว่าดูครับลูกตื้อครับ แม่แกเตะแกต่อยแกแทงไปเรื่อยเลยครับทางด้านเจ้าเกรียงไกรเอาละครับแต่ว่าท่านผู้ชมครับ อย่าเพิ่งด่วนสรุปครับเพราะว่าเวลายังเหลืออีก3นาที
แล้วต่อยกับภราดรเล็กนี่อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมเลยครับว่าถ้าเกิดท้อแม้แต่เพียงแค่เสี้ยววินาทีนี่ก็เหนื่อยแล้วครับดูครับจังหวะตัดล่างของแกขยับมาถีบซ้ายอีกแล้วครับแกจุกจิกไปเรื่อยครับจังหวะแข้งซ้ายพยายามจะเร่งเครื่องเลยครับเกรียงไกรเจอเหลี่ยมอีกแล้วครับ
นะครับลุกขึ้นมาใหม่ครับแทงด้วยขวาพยายามจะขวางหน้าสู้ครับทางด้านภราดรเล็ก ตีเหน็บเข้ามาแต่เกรียงไกรไม่ยอมแล้วครับ
โอ้พยายามจะห่มตีด้วยขวาแล้วครับเกรียงไกรขยับมาวางแข้งขวาแล้วทิ้งด้วยหมัด 1-2 ล็อกในขวางหน้าได้ พยายามจะตั้งกำแพงคาแล้วเสียบด้วยเข่าขวาคืนครับภราดรเล็ก
เอาละครับ พอไม่ชัดเจนก็ต้องออกมาตั้งหลักกันอีกทีครับหมุนซ้ายแลกกันครับทุบลำตัว บวกด้วยหมัดขวาอีกทีครับ
โอ้ย
แกตะบันแต่ละลูกครับ กะเอาให้ปิดเกมไปเลยครับเอาละครับแล้วตั้งกำแพงคาไว้ครับทางด้านเกรียงไกร
โอ้โห จังหวะวงในนี่พยายามจะเน้นที่เข่าซ้ายเลยครับเกรียงไกร
เอาละครับ โอ้เจอบี้เจอบทหนักหนักครับแล้วถอยเยอะเกินไปทำให้กรรมการเตือนเลยครับ
เอาละครับว่ากันต่อแล้วครับเกรียงไกรเสียบด้วยซ้ายตีด้วยขวา ล็อกในได้ โอ้ดูแต่พยายามจะตั้งกำแพงคาไว้เลยครับเกรียงไกร ยังเป็นฝ่ายเดินต่อครับเกรียงไกร
มาอีกแล้วครับพยายามจะล็อกเอาไว้ครับ ตีด้วยเข่าขวาครับ
ภราดรเล็กนั้นพยายามจะฉกฉวยจังหวะหัวก้านคอแล้วแต่เกรียงไกรนั้นไม่หลวมครับวางแข้งขวาเจอแข้งซ้ายสวนพยายามจะสวนด้วยหมัดและล็อกในตีด้วยซ้ายตีด้วยขวา
เอาละครับแล้วแทงด้วยซ้ายอีกดอกครับ โอ้คัดมาแต่ละดอกเน้นๆครับ มาครับภราดรเล็ก ครึ่งทางสุดท้ายครับ
เกรียงไกร
เสียบ
โอ้โหดูครับจังหวะเสียบซ้ายของแกพยายามจะใช้ซ้ายกดแขนของภราดรเล็กและเสียบด้วยเข่าซ้ายเลยครับเกรียงไกร ยังคงเบียดเข้ามาวางแข้งขวา พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาเลยครับแล้วล็อกในตีด้วยซ้าย
โอ้โหดูครับเริ่มจะช้าลงไปอย่างชัดเจนแล้วครับทางด้านภราดรเล็ก
เกรียงไกรยังไม่ผ่อนเกมก็วางแข้งขวาแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วล็อกในตีด้วยซ้าย
เอาละครับแทงมาก่อนครับทางด้านภราดรเล็กพยายามจะยกสู้แล้วครับ เกรียงไกรเดินเบียดเข้ามาวางด้วยแข้งซ้าย เกรียงไกรตีด้วยเข่าขวา เอาละครับหมุน
ล็อกในได้หมุนเหลี่ยมตีด้วยขวาเลยครับเกรียงไกร
โอ้ เอาละครับ พยายามฮุกซ้ายแม่พยายามจะฮุกซ้ายแรกเลยครับ
เกรียงไกรขยับเบียดเข้ามาภราดรเล็กพยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายแล้วเจอขวางหน้าเสียบด้วยซ้ายเลยครับ พยายามจะสวนด้วยเข่าขวาครับภราดรเล็ก
โอ้โหลูกตื้อวันนี้เหมือนจะเป็นผลดีครับเอาละครับซ้ายอัดลำตัวซ้ายอัดลำตัว
พยายามจะถีบซ้ายไว้เกรียงไกรโยกเข้ามาวางแข้งซ้าย และทิ้งด้วยหมัดขวาและเสียบด้วยเข่าซ้ายล็อกในได้เจอเข่าขวาของภราดรเล็ก
เอาละครับ แยกออกมาครับและท่านผู้ชมครับครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับ
เอาละฮะชกกันแบบนี้ขอเสียง
คู่ชิงแชมป์ในรุ่นพิกัด63กิโลกรัมของรายการ the champion มวยไทยตัดเชือกครั้งที่173ระหว่างทางด้านภราดรเล็ก อ.สนิทพันธ์ครับนักชกวัย18ปีจากอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับนักชกในมุมแดงกับทางด้านเกรียงไกรแก้วสัมฤทธิ์ครับนักชก วัย17ปีครับจากอำเภอพลานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร โอ้โหท่านผู้ชมเป็นเกมที่ดุเดือดแล้วครับท่านผู้ชมครับในการชิงแชมป์ในครั้งนี้ แต่ถัดจากคู่นี้ไปยังมีคู่มวยมันๆให้ได้รับชมอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชร pattaya เพชรอาศิระกับตะเภาทองสิทธิ์เจสายลุงแชมป์ปีกองแสงเอ็กซ์ตาโคกับลายพยัคฆ์สุขสร้อยยิม ความมันความสนุกระดับโลกรอท่านผู้ชมอยู่แต่ว่าแชมป์จะอยู่ที่ใครครับไปลุ้นกันครับ
Before we go to the judges' decision, and now it's time for Fighter Pride.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action. Watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
Fighters from blue and red corner.
Max Muay Thai mobile app.
มุมแดงและมุมน้ำเงินนะครับ รับไปเลยเงินรางวัล fighter คนละ 5,000 บาท
Both boxer win a fighter prize of 5,000 baht each. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard. For the winner, for the 63 kilos champion, draw เสมอครับ one more round.
ชกต่ออีกหนึ่งยกนะครับ
เอาละครับ เสมอครับต้องต่อกันยก4ครับยก sudden death ครับ
โอ้เอาละครับท่านผู้ชมครับ แม่ยังไม่จบครับยังไม่จบ
ยังไม่จบครับ โอ้โห
เอาละครับสงครามยังไม่จบนี่เลยครับอย่าเพิ่งนับศพทหารครับ
ขยับเข้าหาแล้วครับเกรียงไกรล็อกในและเสียบด้วยเข่าขวาแล้วพยายามจะกระชากเหลี่ยมครับตีด้วยขวาตีด้วยซ้าย
เอาละครับแยกออกมาซ้ายของธนาเอ้าโอ้โหจะโดนหมัดแรกคืนเข้าไปครับ
โอ้โห
แล้วตีตามเลยครับเสียบด้วยซ้ายอีกที เอาละครับ ทางด้านภราดรเล็กพยายามจะดักถีบเอาไว้ครับ
เกรียงไกรถีบขวาภราดรเล็กพยายามจะตัดล่างเกรียงไกรยังเดินหน้าต่อเลยครับ ภราดรเล็กขยับมาเกรียงไกร โยกเข้ามาต่อยด้วยหมัดขวาแล้วล็อกในตีด้วยขวา ตีด้วยขวา
โอ้โหนี่แหละครับแซะไปเรื่อยครับอัดและบดอย่างต่อเนื่องแม่แกไปกินอะไรมาวันนี้ไม่มีแผ่วเลยครับทางด้านเกรียงไกร
โอ้แล้วจังหวะขวางหน้า แล้วเสียบด้วยตีด้วยขวาเลยครับโอ้
เอาละครับ ทางด้านภราดรเล็กพยายามจะจับจังหวะครับเสียบดักเอาไว้ด้วยเข่าขวาครับเกรียงไกรรวบไว้ ยกได้ไหม นี่ครับตีด้วยซ้ายครับ
โอ้โหพยายามจะเร่งเกมเลยครับเกรียงไกร วางแข้งซ้ายสวนเลยครับภราดรเล็กพยายามจะสวนด้วยเข่าขวาและพยายามจะใช้เหลี่ยมเจอหมัดขวาสวนหมัดขวาอีกแล้วครับ เล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าเลยครับเกรียงไกร โยกเข้ามาพยายามจะวางซ้ายโต้เลยครับภราดรเล็กเกรียงไกรทิ้งด้วยหมัดซ้าย
มาครับรวบไว้ ตี มาแต่ยังคืนครับยังเถียงอยู่ครับทางด้านภราดรเล็ก
เกรียงไกรยังเป็นฝ่ายบาดเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาภราดรเล็กพยายามจะสวนด้วยเข่าซ้าย
โอ้โหนี่แหละครับจังหวะแทงขวาของทางด้านภราดรเล็กครับ
ขยับมาเจอทีบ โอ้แล้วตัดล่างล็อกในตีด้วยขวาพยายามจะเสียบด้วยซ้ายคืนครับ
เอาละครับ จับจังหวะวางแข้งซ้ายเกรียงไกรถึงตัวตีด้วยเข่าขวา นี่แหละครับ
เกรียงไกรยังเป็นฝ่ายเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาล็อกในได้เสียบด้วยซ้าย
นี่แหละครับเริ่มจะแผ่วลงไปด้วยกันทั้งคู่เลยครับ เดินมาตลอดครับแล้วตรงนี้เป็นยกที่4ของทั้งคู่ครับจับในได้เสียบด้วยขวาตีคืน ต้องโต้ต้องเถียงเลยครับ เอาละครับในช่วง40วินาทีสุดท้ายครับ
โอ้พยายามจะเน้นที่แข้งซ้าย ตีโอ้มาเลยครับหมัดของเกรียงไกรและเสียบด้วยซ้าย ภราดรเล็กพยายามจะโต้ด้วยแข้งซ้าย
เอาละครับ ภราดรเล็กพุ่งเข้ามาเกรียงไกรขวางได้แทงซ้ายไว้ตีขวาเติมและพยายามจะกวาดล่างไม่ลงครับ
ขยับถีบซ้ายวางซ้าย แล้วเจอหมัดขวาสวนจังหวะวงในขวางไว้ตีด้วยขวาเลยครับเกรียงไกร
เอาละครับ ภราดรเล็กวางซ้ายมานี่แหละครับซ้ายของเขานี่ยังใช้การได้อยู่ครับโอ้แล้วตีเข้ามาตีเข้ามาอีกที เอาละครับท่านผู้ชมครับ ครบแล้วครับสำหรับยก sudden death ระหว่างทางด้านภราดรเล็กอสนิทพันธ์กับเกรียงไกรแก้วสัมฤทธิ์ครับ ไม่มีคำว่าเสมออีกแล้วแชมป์คนที่173จะเป็นใครในรุ่นพิกัด63กิโลกรัมครับ โอ้โหดูครับ นี่ครับพยายามจะวางซ้ายหวดเข้ามาครับ แล้วล็อกเอาไว้ ดูครับแล้วพยายามจะตีเหน็บกันครับ ก็ต้องมีลูกขยันเลยครับในช่วงวินาทีสำคัญในแต่ละดอกแต่ละชุดครับ ดูครับตีซ้ายเติมขวาพยายามจะใช้เหลี่ยมแล้วโดนบวกหมัดครับแล้วทิ้งขวาอัดลำตัวเข้ามาครับเกรียงไกร โอ้โห ดูครับน่าเป็นเกมที่ต้องบอกว่าวัดหัวใจเลยครับ โอ้โห4ยกที่ใส่กันมาอย่างสุดๆครับดราม่าแหละครับ ดูครับซ้ายหน้าเตะอัดลำตัวก็เจอขวาสวนเข้ามาครับกำปั้นของทางด้านเกรียงไกรเอาละครับผลการตัดสินจะออกมาอย่างไรไปลุ้นกันครับ
เพราะว่าผู้ชนะนั้นมีได้เพียงแค่หนึ่งเดียวครับ หลังจากผ่านไป 4 ยก เราไปฟังผลคำตัดสินจากคณะกรรมการกันดีกว่า Ladies and gentlemen, after four rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, for the 63 kilo champion, blue corner, เกรียงไกรแก้วสำริด
เอาละครับและในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณผลพรามขาวครับขึ้นมามอบรางวัลบนเวทีนะครับ ลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญคุณชาญชัยพึ่งเจียม นี่นะครับท่านทั้งสองนะครับเป็นรองในสนาม max muaythai และลำดับถัดไปนะครับที่ขาดไม่ได้เลยขอเรียนเชิญคุณธงทรงเป็นทรัพย์รองประธานบริษัท max muaythai จำกัดขึ้นมามอบรางวัลบนเวทีนะครับ เอาละครับสำหรับรองชนะเลิศจะรับเงินรางวัล 30,000 บาทขอได้เชิญคุณผลพรามขาวเป็นผู้มอบครับ เอาละครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณชาญชัยพึ่งเจียมครับรองนายสนาม max muaythai มอบเงินรางวัล 50,000 บาทให้กับผู้ชนะของเรา มาถึงช่วงเวลาสำคัญของรายการครับ ขอเรียนเชิญคุณธงทรงบินทรัพย์รองประธานบริษัท max muaythai คาดเข็มขัด the champion มวยไทยตัดเชือกรุ่น 63 กิโลกรัมให้กับนักชกในมุมน้ำเงินครับเกรียงไกรแก้วสำริด
เอาละครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเรายังเหลือมวยมันๆอีก2คู่ Alright, don't go anywhere, we got two more fight to go. This is the champion Muay Thai.